กังวลนะทุกอย่างอยู่ที่ตัวหุ้นนะ เรื่องของตลาดปล่อยมัน
ค่ะ
เรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็ปล่อยมันนะถ้าเราเลือกหุ้นที่ถูกแล้วเนี่ยนะหุ้นที่ดีจริงๆเนี่ยนะแล้วราคาถูกจริงๆได้เนี่ยนะ อย่าไปสนใจคนอื่นนะ
อืม
อย่างห้างเนี่ยสมมติเราซื้อห้างเนี่ยจริงๆไม่ได้เกี่ยวหรอกไม่ได้เกี่ยวมากหรอก
ค่ะ
จะมาเศรษฐกิจจะ ชะลอลงหน่อยอะไรลงหน่อยมันก็ไม่เกี่ยวมาก เพราะเขามีคนเช่ามีอะไรใช่ไหม จะมาถ้าเขามีกำไรดีอะไรดีราคาถูก
อืม
นะเราก็ซื้อไป
อืม
นะอันตรายไม่อันตรายเนี่ยมันอยู่ที่ตัวหุ้น
อืม
นะในตลาดหลักทรัพย์มันมีของดีอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่รู้จักไปดูมันไงเราไม่รู้ว่า มันมีบริษัทที่ดีกับเราเหลาเยอะ นะอาจจะแพงกันหน่อยนะแต่ว่าในระยะยาวแล้วดีกว่าเลยเราเหลาเนี่ยอย่างมากก็ ร้านเดียวถูกไหมก็ขายไปนานๆเข้าอีกหน่อยคนก็เบื่อละข้าวต้ม <laughs> เด็กรุ่นใหม่ก็กินละใช่ไหม ปีปีหนึ่งเขาก็ไม่ได้ขยายร้านเลยก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละก็เก็บเงินกินไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเรามีธุรกิจที่แบบดีกว่าเหลาๆและก็ขยายตัวทุกวันทุกวัน จะมาทุกปีทุกปี เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆจนยิ่งใหญ่ แล้วเราจะไปสนใจทำไมเหลาๆอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะใครเป็นเจ้าของเหลาๆ <laughs> ยกตัวอย่างให้ฟัง ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นหนทางของคนชั้นกลางกินเงินเดือนที่จะรวยนะ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเราตั้งความหวังแน่วแน่นะ ตั้งความหวังแน่วแน่แล้วเชื่อมั่นนะครับศึกษาให้ดีเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นช่องทางของการร่ำรวยที่มีความสุขที่สุด ผมบอกได้อย่างนี้เพราะว่า เราทำธุรกิจบางทีก็ปวดหัวใช่ไหมเจออุปสรรคเจออะไรปวดหัวเครียดบางคนต้องยิงตัวตายอ่ะ ใช่ไหม บางทีทำไปทำมาเนี่ย สามีไปมีเมียน้อยก็มี ประสบความสำเร็จเครียด ต้องหาทางออก <laughs> ใช่ไหมแต่ลงทุนเนี่ยสบายนะซื้อขายหุ้นในตลาดเนี่ยสบายกว่าเยอะ ครอบครัวมีความสุขใช่ไหมหนีไปไหนก็ไม่ได้เพราะว่าไปทำอะไรพี่ วิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์อะไรกันนะวิเคราะห์ที่บ้าน <laughs> เปิดคอมพิวเตอร์ดูใช่ไหมเอา annual report มาอ่าน แต่ว่าเวลาทำธุรกิจนี่เขามักจะบอกว่าต้องไป
entertain ลูกค้า
ตรวจ ต้องไป entertain ลูกค้าต้องไปตรวจนู่นตรวจนี่ใช่ไหมเราก็ตามไม่ทัน ไปมีกิ๊กซะแล้ว
งั้นก็แย่
<laughs> รวยไปก็มีความสุขหรือเปล่า <laughs> ใหม่ๆก็กระจายความเสี่ยงไปนะครับเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจ แต่ใหม่ๆเนี่ยก็ต้องเริ่มจากจะเมื่อหุ้นสัก 20% ก่อนใช่ไหม แต่ว่าคือมันอย่างนี้ไง เมื่อเราเริ่มทำไปทำไปเนี่ย เราก็จะรู้เองว่า เรื่องอะไรต้องเอาแค่20ใช่ไหมถ้าเราทำมา5 ปีแล้วบอกว่า5 ปีนี่โอ้โห ไอ้หุ้นมันขึ้นเอาขึ้นเอาไอ้เงินมันก็แช่อยู่ตรงเนี้ย ไอ้ที่ดินยิ่งไม่ขยับใช่ไหมไอ้อย่างอื่นมันนิ่งเลย ใช่ไหมมันไม่เห็นดีเลยไอ้หุ้นมันโตเอาโตเอาโตเอา แล้วเราจะเอาแค่20ทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นหลักว่าถ้าเราลงทุนแล้วเรารู้สึกสบายใจ ก็เอาแค่นั้นนั่นแหละนะแล้วค่อยๆดูว่าเป็นยังไงแต่อย่าน้อยเกินไปผมว่าอย่างน้อยสัก 10% ตอนเนี้ย เริ่มต้นสัก10ถ้าไม่มั่นใจเลยนะครับแล้วค่อยๆดูไปนะเก็บสถิติหน่อย ลงทุนพวกเราบางทีไม่เก็บสถิติเงินก็ไม่ได้แบ่งแยกชัดเจนเงินก้อนนี้ซื้อหุ้นมาขายหุ้นไปอ้าวโอนเข้าบัญชีเอ้ยหลบไปไหนไม่รู้ละ
มั่วไปหมด
มันมั่วไปหมดเอาเป็นว่าบัญชีนี้อยู่ในหุ้น ขายหุ้นก็เข้าบัญชีนี้ซื้อหุ้นก็เอาจากบัญชีนี้ บัญชีนี้เป็นบัญชีลงทุนเพื่อหุ้นโดยตรงแล้วไม่มีออกไปไหน ห้ามเป็นอย่างอื่นถ้าเป็นเงินสดก็คิดว่าเป็นเงินสดแต่ว่าเป็นบัญชีหุ้น คือตอนนั้นเรายังไม่มีหุ้น แล้วลองเก็บสถิติไปนะลองเก็บสถิติไปว่ามันโตยังไง ใช่ไหมพอเราเริ่มเห็นว่าเออนี่มันโตขึ้นเรื่อยๆนะผ่านไป5 ปีโอ้โหขึ้นมาตั้งเยอะแยะแล้วเราทำไมจะทำ 20% ใช่ไหมเพราะฉะนั้นของผมเนี่ยผมทำมานาน ผมบอก 100% จริงๆไม่ได้ร้อยนะแต่เพราะอะไรถึงเป็นร้อยรู้มา สมัยที่ผมลงทุนวันแรกเนี่ยแล้วก็หุ้นเยอะหน่อยอะแต่ว่าเงินสดก็เยอะใช่ไหม แต่ว่า ไอ้เงินสดมันก็โตทีนิดทีนิดทีนิดไอ้หุ้นนี่โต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  กลายเป็นว่าแต่ก่อนเนี่ย ไอ้หุ้นเนี่ยสมมุติว่า 50% ตอนนี้กลายเป็น 99% ไอ้เงินสดจริงๆไม่ได้ลดลงหรอกเท่าเดิมอ่ะ แต่เนื่องจากว่าหุ้นมันโต รวมไปแล้วรวมมากลายเป็นว่าเงินสดตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นหุ้น เพราะหุ้นมันโตมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราตั้งใจอย่างนั้นนะฮะ ตีแตกเนี่ยเป็นอะไรซึ่งก็เรียกว่าเป็นไบเบิลนะคัมภีร์ของ value investor นักลงทุนเน้นคุณค่า
อืม
แต่มันอ่านง่ายนะ อ่านจบถ้าใครอ่านแล้ววางเนี่ยนะแสดงว่า ยังใช้ไม่ได้
อืม
เพราะเล่มนี้ต้องอ่านรวดเดียวจบ
ค่ะ
และอ่านได้นะผมรับประกันว่าภายในปั๊บเดียว 2-3 ชั่วโมงก็จบละ ออกมาครั้งแรกเพื่อนบอกเฮ้ยอ่านตั้งแต่แรกหน้าแรกจนสุดท้ายนี้ไม่ได้วางเลยนะ เพราะมันง่ายและมันเข้าใจนะครับนะไม่มีอะไรซับซ้อน ขอให้อ่านออกเขียนได้ คิดบวกลบคูณหารเลขเป็น <laughs> พอนะครับลองอ่านดูนะครับอันนี้พื้นฐานดีเพราะบอกทุกประเด็น
ค่ะ
บอกทุกประเด็นที่จำเป็นในการลงทุนแบบ value นะครับง่าย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพออ่านได้ความรู้ดีอะไรดีเนี่ย
อืม
ผมก็มีเขียนหนังสือหลายเล่ม
เล่มนี้ก็เข้าคอนเซปต์ของเราเลยนะคะรวยหุ้นอย่างพอเพียง
ลงทุนหุ้นอย่างพอเพียงนะลงทุนหุ้นอย่างพอเพียงก็ ในนี้พูดไว้หลายอย่างนะครับหลังจากที่ผมลงทุนเป็น value investor เนี่ยนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าเนี่ย แล้วเราก็มาพบว่าที่จริงการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นแค่ลงทุนในหุ้น
ค่ะ
มันเป็นปรัชญาชีวิตนะ
อืม
ปรัชญาชีวิตที่ทำให้เราเหมือนกับว่าใช้ชีวิตได้อย่างพอเพียงจริงๆ
ค่ะ
นะครับผมมานั่งย้อนหลังดูตัวเองจริงๆนะ ในสมัยหนึ่งเนี่ยสมัยที่ยังทำงานเป็นผู้บริหารอยู่เนี่ย
อืม
มีความคิดบางอย่างเช่น อยากมีบ้านใหญ่ๆ
อืม
นะอยากมีบ้านใหญ่ๆเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันดีมันอะไรบางอย่างมันรู้สึกภูมิใจ
ค่ะ
มันรู้สึกแม่ถ้ามีบ้านใหญ่ๆเราจะมีความสุข
อืม
ก็อุตส่าห์ ไปกู้เงินนะ
อืม
กู้เงิน ก้อนเบ้อเร่อหลายๆล้าน
ค่ะ
แล้วก็ไปเนี่ยไปผ่อนบ้าน โอ้โห600ตารางวา600กว่าตารางวาแต่อยู่นอกเมืองหน่อยนะ
ค่ะ
บ้านก็ใหญ่เลยล่ะ โอ้ใช้เงินหลายตังค์
อืมแล้วมันทำให้มีความสุขจริงมาก
<laughs> กู้มาตั้งไม่รู้กี่ล้านนะโอ้ ความสุขอะไรหรอสุดท้ายต้องให้เขาเช่าเพราะเมียไม่ยอมไป <laughs> มันไกล บอกว่าถ้าไปอยู่ที่โน่นเนี่ยนะเมียผมก็สอนเปียโนก็บอกว่าอ้าวแล้วลูกค้า
ค่ะ
ไอ้ลูกศิษย์ก็ไม่มีใครตามไปแล้วอยู่ตรงไกลอย่างนั้นมันเปี่ยวอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมอยู่บ้านคนเดียวไม่รู้จะเจอใคร
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็อยู่กับพี่น้องหลายคนนะมันก็เจอพี่เจอน้องเจออะไร
อืม
ถ้าย้ายไปอยู่นั้นก็โดเดก็อยู่บ้านเดียวเลยข้างบ้านก็ไม่มีใครรู้จัก
ค่ะ
นะแล้วจะไปอยู่ยังไงนักเรียนก็ไม่มีพี่น้องก็ไม่มี
อืม อืม
จะเข้าเมืองเนี่ยเขาก็ขับรถไม่ค่อยเป็น
อืม
มันคือขับเป็นแต่ว่าไม่ค่อยรู้เส้นทาง
ค่ะ
ตายเลยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมีแต่ความกลุ้มแน่ความเศร้าแน่
อืม
ไม่ไป
อืม
ก็ต้องให้เขาเช่าไป
อืม
แล้วเวลาคุณมีบ้านให้เขาเช่านี่นะ คุณก็เป็นคนใช้เขาอะไร เฮ้ย ปังเรือให้ฝรั่งเช่านะ
อ่า
ส้วมซึมส้วมรั่วไฟเสียโอ้โหบอกเฮ้ยอยู่ทำไปอยู่คิดเท่าไหร่ก็คิดไปอยู่ไปจ้างใครไปทำไปเลยไอ้ไม่อยากไป
อ่า เออ เออ
เพราะบ้านนี่มันมีปัญหาจุกจิกเยอะ
ค่ะ
ยิ่งบ้านใหญ่ยิ่งจุกจิก
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นั่นรั่วไอ้นี่เสียไอ้นั่นอะไร
อืม
มีงูโผล่มาตัวอยู่มาช่วยจับมันดีเรา บอก <laughs> อยู่โทร191ไปแล้วกัน <laughs> ไอ้ทำไม่เป็นหรอก
อันนะคะก็เมื่อกี้
สุดท้ายต้องขายทิ้ง
ค่ะ
แล้วบ้านทุกวันนี้ก็บ้านหลังเก่าที่อยู่มาประมาณ20 กว่าปี
อืม
นะตอนสร้างเนี่ยใช้เงินไป200,000 บาท
อ่าอยู่อันนั้นสบายใจกว่า
มีห้องอยู่หนึ่งห้อง
อืม
ทุกวันนี้ ไปกั้นเพิ่มอีกหนึ่งห้อง
อืม
ทั้งบ้านมีอยู่2 ห้องเนี่ยนะลูกห้องหนึ่งพ่อแม่ห้องหนึ่ง
อืม
ไม่มีห้องนอนไม่มีห้องไม่มีห้องนั่งเล่นไม่มีห้องรับแขก
ค่ะ
มีแต่ห้องนอน2 ห้องทั้งบ้าน
อืมก็อยู่แบบพอเพียง
แต่ว่าถามว่าไม่ความสุขมีไหมก็มีครบถ้วนนะเพราะว่ามันก็เจอทุกวัน
ค่ะ
น่าจะเห็นลูกอยู่แทบจะตลอดเวลาที่เข้าบ้านเพราะมันอยู่แค่กันแค่เนี่ยมีอะไรแล้วก็เป็น
อืม
family ที่มีความสุข
ค่ะ
ทำอะไรก็ง่ายใช่ไหม
ค่ะ
ดูแลบ้านเนี่ยดูแลอยู่2 ห้องตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่าง3 บานจบละ
ค่ะ
กลางคืนก็ปิด นะหน้าที่หลักอีกอย่างนึงคือเทขยะอันนี้ยุ่งหน่อยหลายถุง
อืม
แต่ว่าเราไปใช้ชีวิตกับเรื่องอื่นดีกว่า
อืม
ใช่ไหมเรื่องอะไรจะไปนั่งทำบ้านโอ้โหบ้านหลังก็ไม่รู้กี่ห้อง
ค่ะ
และปัญหาสารพัดนี่นะแล้วเราก็ไม่ได้มีแม่บ้านไม่มีคนใช้ไม่มีอะไร เอา เรียกว่าพออยู่พอกินพอตัวเนี่ยดีที่สุดลงทุนเพื่อชีวิตด้วยหุ้น
อืม
อันนี้ก็หลักการสำคัญก็คือว่าหุ้นนี่นะเป็นชีวิต หุ้นเป็นสิ่งที่ดีๆที่จะสร้างชีวิตพวกเรา ต้องคิดอย่างนี้นะใครไปคิดว่าหุ้นเป็นการเก็งกำไรเป็นบ่อนการพนันเป็นอะไรเนี่ยผิดละ ถ้าเราคิดใหม่นะบอกว่าหุ้นนี่เป็นชีวิตเป็นอนาคต
อืม
อันบรรเจิดอะไรกันแล้วแต่ใช่ไหมเป็นอะไรที่เราจะหลุดพ้นจากความยากจนกลายเป็นคนรวย ผมบอกให้นะครับโดยเฉพาะท่านที่ยังไม่อายุน้อยเนี่ยนะอายุแค่
ค่ะ
20 กว่า ยังมีเวลาลงทุนอีกตั้งหลายสิบปีนี่นะ เชื่อไหมไม่ต้องเงินเยอะหรอกเก็บสะสมลงทุนในหุ้นนะให้ลงทุนในหุ้นไปเรื่อยๆ ถึงเวลา เราเกษียณเราอะไรนี่นะรวยทุกคนนะเพราะผมลองคำนวณแล้วโอ้โหมหาศาลเลยนะครับแล้วเราจะมีความสุขจากการแค่ได้มองมันโตขึ้นโตขึ้นนะ แล้วเราจะไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเราที่แบบว่า ไม่ได้ลงทุนในพวกนี้นะไปซื้อบ้านไปดาวนู้นดาวนี้ซื้อรถนะ แล้วคุณดูนะของเรานี่โอ้โหมันเห็นอนาคตดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวัน ความมั่นคงความอะไรมากขึ้นทุกวันทุกวัน ใช่ไหมเพื่อนมีความสุขเฉพาะชั่วครั้งชั่วคราวใช่ไหมไปเที่ยวเทคเที่ยวผับเที่ยวทำนู้นทำนี้ แต่ของเรานี่มีความสุขเพิ่มขึ้นทุกวัน มันถึงเป็นเพื่อชีวิตไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยนะลองอ่านดูเนี่ยนะหลักการใช้เงินอะไรต่างๆเนี่ยนะ ไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องใช้จ่ายแบบว่ามีเงินต้องใช้ต้องอย่างนั้นคิดว่ามีบ้านใหญ่มีความสุขใช่ไหมทุกวันนี้พูดตรงๆนะส่วนใหญ่เนี่ย มีลูกอย่างมากก็2 คนใช่ไหมถ้าเรายังไม่มีลูกนะคิดว่าอย่างมาก2 คน แล้วถ้าเรามีลูกเรียบร้อยแล้วมีอยู่คนเดียวนะก็มีห้องพอตัวทุกอย่างพอตัวให้หมด เงินที่เหลือเนี่ย ไปสร้างอนาคต ซื้อหุ้นนะครับ นะอย่าไปซื้อบ้านใหญ่เกินไปอย่าไปซื้อรถดีเกินไปอย่าไปใช้เงินในสิ่งที่ มันหายวับไปเร็วเกินไป
ค่ะ
นะ
และในส่วนของนักเขียนท่านอื่นมีไหมคะที่อาจารย์ชอบอ่านเป็นพิเศษเน้นเรื่องของการลงทุนหุ้นในคุณค่าซึ่งผู้ชมก็อาจจะเอาไปอ่านบ้างก็ได้
ต้องสร้างตรงนี้ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือต่างประเทศนะครับเพราะบ้านเราเนี่ยเรื่องการลงทุนแบบ
ค่ะ
value เนี่ยก็ยังเพิ่งเกิด
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีคนเขียนน้อย หนังสือต่างประเทศที่แนะนำนะครับที่อ่านง่ายผมก็เขียนไว้เหมือนกันบังเอิญไม่ได้เอามา ชื่อ เหนือกว่า Wall Street หรือว่า Beating ไม่ใช่ One Up on Wall Street เขียนโดยปีเตอร์ลินช์ นะปีเตอร์ลินช์นี่เป็นนักบริหารกองทุนรวม เขียนสนุกมากนะเขียนแบบชีวิตเรา เหมือนกันนะครับก็คือว่า วิธีการลงทุนวิธีการเลือกอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องใช้ความสามารถแบบพิเศษ ไม่ต้องคนจบเรียนจบบริหารธุรกิจการเงินอะไรไม่ต้อง คนธรรมดาธรรมดาอ่านแล้ว เก็ตเข้าใจ นะแล้วสามารถจะลงทุนตามแบบวิธีของเขาได้นะครับอันนี้น่าสนใจ แล้วก็หนังสือของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังเขียนไม่จบนะเขากำลังเขียนอยู่ นะแต่คนอื่นเขียนให้เขาเยอะเอาประวัติเอาชีวิตของเขามาเขียน นะ น่าอ่าน แล้วเชื่อไหมครับวอร์เรน บัฟเฟตต์ มีเงินเป็นล้านล้านรวยที่สุดในโลกนะครับปีนี้รวยที่สุดในโลก ก็ใช้ชีวิตพอเพียง ไม่ได้ศึกษาของไทยเลยนะครับบ้านเนี่ยอยู่แบบบ้านเมื่อ30 ปีอยู่มายังไงก็อย่างนั้น อยู่ตั้งแต่เริ่มลงทุนใหม่ๆยังไม่มีตังค์นะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นบ้านเดิม ยังขับรถเองนะครับอายุ70กว่าแล้วนะครับรถก็ไม่ใช่รถใหม่นะรถเก่า นะครับแล้วก็กินไม่ได้กินภัตตาคารกินเหลากินอะไรนะ ก็กินแบบพวกเราเนี่ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยหิ้วกินกินทั้งวันผมก็เลยเลียนแบบนิดหน่อยนะครับไปไหนมาไหนก็หิ้วมาไม่เป็นไรหรอกนะให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกคนที่รวยขนาดนั้นขนาดนี้เขายังทำอย่างนี้กันเลยแล้วเราจะไปคิดอะไรมากใช่ไหมเราจะไปคิดว่าเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหม ผมบางทีก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมีคนถามบอกเฮ้ย มีเงินเยอะๆแล้วทำไมไม่ใช้ใช่ไหมทำไมจะต้องกระเบียดเกษียณผมบอกผมไม่เคยกระเบียดเกษียณเลยผมมีความสุขจากการทำแบบนี้ใช่ไหมขึ้นเครื่องบินเนี่ยทำไมต้องนั่ง business นั่ง economy ไม่นั่ง business class สบายๆมีเงินเยอะแยะ แล้วบอกเราไม่สบายหรอก เรารู้สึกว่าถ้านั่ง business เนี่ยนั่งแล้วรู้สึกว่าก้นมันร้อน เพราะว่าจ่ายเงินไป3 เท่า4 เท่านะ ใช่ไหม business class 50,000ไม่ใช่ economy 30,000 business เท่าไหร่100,000อะไรเงี้ยมันแพงกันหลายเท่า ใช่ไหมแล้วเราทำไมจะไปนั่ง รับรองเลยถ้านั่ง business เมื่อไหร่นี่นะทริปนี้ทั้งทริปนี่นะรู้สึกว่ากุ้ม ใช่ไหมเพราะใช้เงินไม่คุ้มค่าใช่ไหมเราซื้อของเนี่ยใช่ไหมถูกข้าวต้มนะซื้อของมา โอ้โห ดีใจแทบตายแพงด้วยนะ แล้วปรากฏว่าไปเจอของถูกกว่าเรากลุ้มไหมเรารู้สึกเลยว่าโหเสียดายเจ็บใจ ใช่ไหมเพราะนั้นเรารู้สึกว่าเราถูกหลอกไม่คุ้มค่า ตลาดเกษตรล่วงหน้าเนี่ยเป็นการเก็งกำไรนะครับนะเป็นการเก็งกำไรราคาพืชผล เช่นเก็งกำไรราคาข้าวใช่ไหมเก็งกำไรราคาอะไรต่างๆพวกนี้ เพราะ พอเราซื้อแล้วเนี่ยมันมีเวลาใช่ไหมภายใน3 เดือน6 เดือนอะไรเนี่ย มันก็ต้องรู้หมูรู้จ่า ถ้าขึ้นก็กำไร ถ้าตกก็ขาดทุนใช่ไหมทีนี้ไอการคาดการณ์แบบนี้คาดการณ์ยากเราเองเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเกษตร เพราะฉะนั้นถ้าซื้อไปก็คือการเก็งกำไรและบอกว่ามันขึ้นที่จริงมันขึ้นมาแล้วนะฮะแต่อนาคตมันอาจจะลงก็ได้นะครับข้าวราคามันอาจจะลงถ้าเราซื้อวันนี้พอถึงเวลาที่เราจะต้องไปเอาของเขาจริงๆแล้วเนี่ย ราคามันลงแล้วก็ขาดทุนเพราะฉะนั้น ในฐานะประชาชนคนธรรมดาที่ไม่มีความรู้พิเศษนี่นะครับอย่าไปยุ่งนะครับ อันตราย นะฮะแล้วก็ตลาดเกษตรล่วงหน้าเป็นการกู้เงินมาซื้อนะครับ โดยความหมายเนี่ยเพราะมันมีมาจิ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาขาดทุนมันขาดทุนเยอะกำไรก็กำไรเยอะ แต่โอกาสขาดทุนกำไรมันเท่าๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำ นะครับ